The true clash is upcoming between me and Horizon.
Apparently, I'm special enough to be the chosen one.
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
พบศัตรูแล้ว ขอของหน่อย พบศัตรูแล้ว
First blood.
ขอบคุณนะ
Double kill. Triple kill.
ขอบคุณนะ
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
พบศัตรูแล้ว
พบศัตรูแล้ว
First blood. Double kill.
ขอของหน่อย
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
พบศัตรูแล้ว พบศัตรูแล้ว
First blood. Double kill. First blood.
โอ้มึงสุ่มมาทำไมวะโอ้โหสุ่มมาแล้วแพ้จะแพ้ละพานเหรอเพื่อน ไม่มีตี้เหรอเพื่อนทำไม โอ้โหแล้วมึงสุ่มมาเพื่ออะไรทำไมไม่ไปเล่นกับตี้คะคุณพี่
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
ไม่มีหรอคะ โอ้ยสภาพมากแล้วทำไมไม่ไปเล่นกับตี้คะ
First blood. Double kill.
ไปหามาตี้เล่นก่อนเนี่ยเสือกตาแรกมึงก็ลากูไปฟิวหนึ่งไงควาย โอ้ยหาควายเอ้ย ไอ้เหี้ยได้วิธีแล้ว ห่วยเกินไอ้เหี้ยสุ่มมาเพื่ออะไรเนี่ยไม่พอใจ
ปลดล็อก buff EP รวดเร็วให้ทุกคนแล้ว
เบื่อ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 
เอา ไอสัตว์เย็น
ยาอ่อนหรือเปล่าไอ้เหี้ยแพ้แล้วพานปัญญาอ่อนหรือเปล่าเนี่ย อะไรก็ เหี้ยนะ นี่ก็เรียกนี่
อ๋ออยากตายด่าค่ะมึงจะได้รู้ว่ามึงไม่ต้องขึ้นเนาะอยากลบก็ลบดิ
คุณนะ
โอ้ยถ้าตัวเองเก่งมากแล้วทำไมไม่1 ต่อ 4ล่ะเอาโอ้ยพูดโอ้ว้ ว้าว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  โอ้ว้าว
First blood.
โอ้ยโอ้ยโอ้ยไอคนเก่ง
Double kill.
ว้าวเก่งที่สุดในโลกเลยปรบมือแม่ให้รางวัลออสการ์เหรอคะ
เก่งมากชีวิตนี้ ว้าว โอ้ว้าวโอ้ว้าวว้าวโอ้ยโอ้ยโอ้ย
หิวควายแตกหิวควายแตก
เอ้า
มึงมาสุ่มมาทำไมหรอไอ้ควาย
โอ้ เห่าเหี้ยอะไรอ่ะไอสัตว์โอ้โง่โอ้โอ้ยโอ้ยดิ้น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 โอ้ยจะตายอยู่แล้วจะตายห่าอยู่แล้วเออดิ้นดิ้นโอ้ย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 แม่กูก็คิดว่าอายุแค่นี้การศึกษาไม่มีเนาะวุฒิภาวะมีบ้างเนาะอีเหี้ยไม่ใช่ว่าเล่นแต่เกมเบียวเบียวโอ้ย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 ก็จะตาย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 